สวัสดีครับอยู่กับพี่ภูมิลูกอีสานนะครับ
จะพูดโทรหาคนนี้
พิมพ์ทำอะไร ทำอะไร
อะไรอะไรเปล่าเอาด้วย
เอาไปทำอะไร
เอากินนะ
กินได้บ่
กินได้กินได้นี่
เราจะมาดูย่ากับน้าแพรวเก็บบัวแดงกันนะครับ ดูครับ
จะได้
สวยไหม
ดูสวยไหมครับสวยไหมครับ
จะด้วงแล้วจะด้วงแล้ว อู้มาโซด้วงดิโซด้วงดิโอ้
ใครสนใจบอก
อู้มาโซด้วง
ก็พูดไปหว่า
อู้มาโซด้วงอืม
อืม
มาดูด้วงตรงนี้ล่ะ
ดูดวง ไปถ่ายอภีมนั่นแหละ
ดวง
ดูดวง
ดวงเวอร์นี่มะเร็งถอยหลัง
ถ่ายเอาหญ้าล้างบัวแดง
อ่ะเดี๋ยวดู
มาถ่ายเอาบัวแดงในโอ่งนี่หว่า
เดี๋ยวดู
อุ้ยเงามันว่าไอ้นี่มัน
อู้
ถามเอ๊ะเอ๊ะเขาถามอาญารายได้เท่าไหร่
ยารายได้เท่าไหร่
ขายวันหนึ่งได้เท่าไหร่
ขายวันหนึ่งได้เท่าไหร่ตัวย่า
ยังไม่ขายเนาะ
กิโลอะ
กิโลละเท่าไหร่แล้ว
โลเท่าไหร่ตอนไหน
ไม่รู้
เนาะ
หกสิบหรือแปดสิบอ่ะหกสิบ
แปดสิบแปดสิบ
โอเค กิโลแปดสิบ
เก็บกัน สวย ใครอยากซื้อก็มาซื้อครับ
เออ
ผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษเอาใส่โอ่งเอาเง่ามันมาครับ ในเง่า
ไม่เงา
นี่ไงครับเง่ามัน นี่เงามันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยในเงามันเป็นแบบนี้
เอ๊ะคุณแม่เหมือน
โอ้สวยสวย
คนเก็บไม่สวยวะ
อะไร
คนเก็บไม่สวยวะ
ก็พูดไปว่าบอก
นี่ครับต้นตุปริง
อืมหนูไปถ่ายน้องเองสัมภาษณ์นะพิมพ์พิมพ์ทำอะไร
พิมพ์เล่นอะไรเนี่ย
อ้าวอืมตกไปไหนแล้วอ่ะ
ของเราเอากิน
ร่วง
ดูนี่ไม่เห็นว่าเนี่ย
เมื่อกี้นะ
ไม่ตก
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
สามตัวพอสี่ตัวพอดีหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ดูมันเดินถอยหลัง
เอาเงาสงสัยเงาที่แกไปหาตรงนี้
ไปไปดูเขา เราดูดวงนี่เอามาเอามา
ตามไปทำไม
เดี๋ยวให้แกซื้อของ
ดูไหนวะ
ถ่ายของซื้อแกก็เอาของแกอีกเราไปซื้อรอบนี้ของหนูจะพูดเลยของหนูสองอันจะทำยังไงแต่ว่า
มองไม่ได้ มันไม่มีตัว
รถทั้งหก รอบนี้แกได้ทั้งสาม
มีตัว เล็กมาก
รู้ถ้าได้ทางใหญ่นั้นมาเนาะ
เล็กมากปะเก็บนี่ไงตัวมันเล็กคอนเล็กเลย
ก็ นั่นเราเราได้ตังค์ซื้อถังอัน
น่ากลัวแล้ว
โอ้สวย
น้ำอีกก็ได้
อืม อยากกินจัง
มานี่
เราไม่ค่ายรวมกันเจ้า
มานี่เพิ่ง
ไม่ทำรวมกัน
ทำไมย่าไม่ช่วยเก็บแล้ว
ต่างคนต่างทำอย่างนี้บ่
อ๋อก็แกทำของแกก็แกทำไปวะรวมกันยังไงก็คือทำเก็บเก็บเก็บ
จะดูจะด้วงจะด้วงจะด้วง
ได้เท่าไหร่ก็ของแก
ยังไงอ้วงมาอีกตัวแล้วหกตัวแล้วนะ
ของเราขาดเราขาดทุนแล้วลูก
นี่ไงด้วงหกตัวแล้ว
แต่ถ้าของเราไม่สวยอ่ะ
เงินน่ะ หนูของเราไม่สวยก็เป็นอะไร
นี่
ค่ายได้ก็แบ่งตังค์กันเลยเนาะไม่รู้ยังไงวะยังไง
นั่นไงครับ
ไม่รู้ละ
เงา
แล้วก็
หรือว่า
เงายังอยู่ครับ
ถ้าถ้าปลูกเออแยกกันจะดีกว่าเหมือนเออถ้าแกได้เท่าไหร่แกจะให้แม่ก็ให้แกให้ เหมือนแม่เนี่ยเหมือนของหนูเหมือนปลูกกับแม่ เออ ได้แค่ไหนมันจะได้รู้ไงเออใครจะเก็บไว้ค่าไฟก็เก็บไว้แค่นั้น
นี่ครับเงาเงาใหญ่ครับ
มันจะได้ไม่ต้อง เออ จะได้รู้ว่าใครอยากใช้อยากจ่ายอะไรเสียค่าอะไรค่าไฟไหนได้เยอะก็ดูแต่ละเดือน
นี่ครับ นี่ครับเงามันครับนี่ ใหญ่ครับ
เรายังไม่ใส่ตรงหมดเลยหายไปของที่บ้านเรา
เมื่อวานผมไปเอาเงามาครับ ผมเปียกทั่วหัวเลยครับ ไหน
เจละเจละเจละมัน
ชวนในกล้องหน่อย
นี่นี่
ไหนมองไม่เห็น
ไหน
เอาเอาไกลๆหน่อยมองเห็นดูเอาไกลๆหน่อยไหน
มือป้าไปดูตรงโต๊ะ
มันไม่ว่าโอนเนาะ
ไหน
ไปถ่ายได้อย่างนั้นไปถ่ายได้อะไรเล่นล่ะ
ไหน
ให้อะไร
เอ็งน่าให้ทำคลิปไปทำอะไรไปถ่ายมั่ว
อะไรทำทำคลิปอยู่
เอ็งถ่ายอะไรนะ
ถ่ายพิมพ์
ใช่ไม่เห็นพูดเลยเลย
ขี้เกียจ
เอง ขี้เกียจอะไรตัวเองต้องพูดเองก็พูดแค่ไหนตัว
เวลาพูดไม่มีไรสาระนี่นะ
เออ
ต้องคุยต้องพูด
อะตรงนี้เก็บยังไม่หมดอีกนะ
แกจะไปเก็บเร็วขนาดนั้น
ไอ้ทางนี้ก็ปลูกเหมือนกันครับ
อุ้ยสวยมากเลย
ตรงด้วยครับ ได้กำหนึ่งยัง
ดวงไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ยังใส่แล้ว
ได้ดวงนั้นอ่ะ
ใส่แค่ใหญ่ๆก่อน
นี่ได้กำ
เยอะๆก่อนทำหนึ่งอีกมัดหนึ่งแต่มัดใหญ่ๆมันไม่เปลือง
โอ้
ใจไหมครับทำครับทำอะไรก็พูดไปโอเคเลยทำสิคนพูดเก่งๆเนาะ
เห็นบ่พอเองกู
เออว่าเองพูดไปสารพัดช่าง พูดด้วยหัวเราะด้วย
สารพัดสารเพหัวหัวคนเดียวพูดคนเดียว
เอ้ยตายอายของนะอายอาย
บางคนก็อายทำไม่เป็นก็อายนะนี่ถ้าทำแรกๆก็เขินตัวเองเหมือนกัน
อืม
โอ้ทางนี้ยังไม่หมดอีก
หมดอะไร
อันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย เอาไปกินหมดเนี่ย
เอาไปกินทำน้ำพริกกิน
ของเรากินให้หมด
อืมไม่หรือตันรีบละออยนี่มันก็โยมา
อร่อย
ผัดไปเลยหวานตัว ถ้าผมสีกินได้ผักปลอดสารพิษ
อืมอร่อย
หาดวงบ้างดิ
อืมอร่อยเหมือนกันเนี่ย
มีเรื่องแล้ว
จบคลิปแล้วเด้อ
อืม
ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ พี่ภูมิลูกอีสานบ๊ายบาย.